ที่วัดที่วัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป ไปเที่ยวนายกอบตไปเที่ยวปะหลวงปะหลวงก่อนแล้วไปนายกอบตแล้วไปสจครับ
Nungba ka ve mehˍ.
呃，那还有什么嘞？这个，那个把来把就是那个，呃，这个我是那个嘞，呃，是啦，呃，那个，那他们说那个。哎呦，我特别我要来，把白姐，我特别要来把干的，我这个这个，那那那个我特别我他，你们特别的开始，那没错，他讲他，这这是他讲，那是你把你出来出，不把出，啊，对啊，这啊这搞那个那个那个我讲，我来去我今天我搞这个不了，啊啊啊啊啊，哎，这是这这是，啊，你看我把搞的，我我把搞的，啊，不要你把死了。买是我没把死过，啊，这这他要啊啊你呃，哦他他那个他好拉嘞，你哦，啊他这个，啊，要得他把这我他不要我他不要，我到这过来他不要那个他我是呢我是呢，他把这个搞了，哎他不要他不要他不要，他不要嘞。我个不，我个不，我个不。哎，八个八，八个八，我八个八从我去了。我他这个，那搞不起，他这个是八八，八八个破事，八个八，这个我不要，这个我不要，什么事情？八个八，什么情？我这个什么这个，这个八八，八个八什么？哎，你你不要嘞。哎，那个，呃，你这是哪个大嘞？别太过那边婆婆对，别太过来是婆我对嘞。呃，我头包手头不了个这里，这来这来我头包好嘞。我把俺人吃个这个好有嘞，啊这个我的。
ตอนตอนที่ตอนท้องเป็นมาอยู่กับปี อาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นแล้วก็ ถ้าเราเนี่ยก็จะถามที่ความก็ก็บอกคนนอกเลยพวกคนไหนเลย อ่าไม่ใช่พอพอก็จะถามมาก็ก็อยู่ อ่าก็เลยเขาก็ที่ว่ามาก็จะพอก็จะเป็นอะไร เขาจะช่วยเขาก็สิก็ อ่าเราฟังดูเลย 哎呀，是他的多，这个这个不啦？这个多来发没多了嘞，啊，那个多，这个多，那个是，啊，那个多了好。对，这个考试太是嘞呢，我得在看看不了啊，哎，那你看是，啊，你看的，你看这个，你看这个啊，你看这个啊，做好那个好了。啊，对包括这个也是比较啥个嘞？他这个这个也有啊，路口那个路口个专嘞，啊，路口这个个路口个，这个那个是那个来讲。
ได้มาให้พรพวกเรานะครับ แล้วก็วันนี้กับผมรู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่หลวงพ่อวัดท่าตอกรุณาเมตตาพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ทางพวกเรา ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้นะครับ ปีนี้เป็นอีกปีที่เรามาคารวะรดน้ำดำหัวหลวงพ่อวัดท่าตอสืบเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาเรา ติดเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยเราก็หยุดห่างหายไปนะครับ แต่ปีนี้ผมก็กลับมารื้อฟื้นและก็มาคารวะดำหัวขอพรวัดท่าตอหลวงพ่อวัดท่าตออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาวันนี้ก็มีมาจากหลายอำเภอ สองจังหวัดนะครับมีอำเภอฝางแม่อายชัยปราการ แล้วก็อำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็มีอำเภอแม่ฟ้าหลวงบางส่วนนะครับ มีจำนวนทั้งหมด มีทั้งหมด ยี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ มีรายชื่อตามที่ผมถือไว้นะครับ
ว่ามาหนึ่งสองสาม ว่าไปอ่านไป
ครับผมวันนี้ก็ ผมในนามของสมาคมลาหูก็ น้อมระลึกแล้วก็ขอคารวะหลวงพ่อแล้วก็รดน้ำดำหัวให้หลวงพ่อก่อนนะครับ
ครับก็มีอยู่รถมอเตอร์ไซค์ก็รถยนต์ตามจำนวนครับ
ให้หน้าก็ไม่ย่อหน่อยทีละอุณาแต่ละไม่ละนะ มือลงก็มือลงก็มือลงก็มือลงมาแล้วก็มือลงมา
มันก็พ่อจะเป็นคน จะแพ้
ครับผมครับ ไม่ที่หมายที่จ่อ
พูดบอกว่าอย่าพูด
ตีกันเลยน้ำตาเตียเสียกูน้ำตาเตียเสียกู น้ำเตียเสียกูตะกูมาด่าหนูตะกูมาด่าตีกันกูมากูตีกันกูกูกูบุญเจ้าเลย
อ้าวแพ้นะ รักษาวัฒนธรรมไว้ดีแล้ว
จอลีบาลีไข่ที่หาซะ
ปกป้อง
เฮ
เชื้อชาติ
เอาสุยโจจียกะเฮแค่
รักษา พระศาสนาให้น้อย
结果那帕萨奥利卡嘎海地下沙海维，
เมืองไทยมีอยู่สามอย่าง
ไทยมีเสจูโจเว
หนึ่งคำว่าชาติ
ที่มุขมี
ชาติที่คือชาติไทย
มีไทยมี
เขาไปอยู่ที่อื่นมามาอยู่ที่เป็นชาติไทยหมด
พอที่ข้าวเจ้ากาโชเที่ยวเจ้ากาไทยมีไทยเว
ที่ชาติเขาเรียกว่าชาติไทย
ไทยมีชาติไทยก็เลย
โอ้นี่ ไปไปอยู่ที่อื่นชาติที่อื่นนี่ ก็เหมือนชาติไทย
ที่กาเลเมียเจ้าไกไปก็ไทยเมียเจ้เรามาสู่เจ้
อยู่ดี
เชดา
หมอดี
是我莫嘎达，
อาหารดี
加图多图嘎达，
อากาศดี
哎，我啥开就不嘎达，
นี่เป็นบุญของเราแล้ว
这那我不是有，
อันนี้เขาเรียกว่าชาติ
这个不那米会不？
สอง
嗯，
พระเจ้าอยู่หัว
国卡就配的，
โอ้นี่
我不是，
นี่ชาตินี้เป็นพระเจ้าอยู่
这古马牌，古古马牌，
มี มีปาก
莫个。
มีหูดัง
那ข้อ
มีแขนขา
แม่สือ
มีหู
那包
นี่พระเจ้าอยู่หัว
ข้าเปเวโอกุสาปดาโกจะไปดีโอกุสกัวเวเล
ชาติ
มี
พระเจ้าอยู่หัว
จะไปดีกัวค่ะ
ศาสนาคือหัวใจ
结果ภาษาโกมาสือ
ศาสนาพุทธสอนถึง ให้คิดดี
ทุกบุดาศาสนาจอดอดาเว
ให้พูดดี
โกดาเว
ให้ กระทำเหตุการณ์ดี
เตดาเว
แล้วก็ มีความประพฤติดี
เตเชดาเลเตดาเว
มีศีลห้า
结果是伢大เวกะคเบียเต
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
มีภาษา กัวค่ะ
ที่อื่นบ่ครบ
เต็มมีเรื่อยๆจะขึ้นมาจอ
พม่าก็บ่ครบ
มันมีกับมาจอ
ลาวก็บ่ครบ
เรามีกับมาจอ
เวียดนามก็บ่ครบ
เวียดนามมีกับมาจอ
แต่เมืองไทยครบสามอย่าง
ไทยมีจอแซ่แม่เวจอบัวเว
ชาติ
มี
ศาสนา
ภาษา
พระมหากษัตริย์
กัวค่ะ
พวกเขานี่ต้องภูมิใจเนอะ
ในหัวฮาเลตาโล
ฮักกันฮักกัน
ให้เตหาดาเจ้าดา
หนึ่งรักกัน
เตหาดาเว
สองมีความสามัคคีกัน
อืมเจ้าดาหาดาเว
เนี่ย จะไปไหนประชุมกันไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสามัคคี
หก หกะใกล้กับเจ้าดาวดาวเวคิติใครอมู
สาธุพร้อมกัน
สาธุเตียโกสาธุ สาธุ สาธุ
อ้าวลงสนาม
อีกา吃了了嘛？都不来，一嘎吃了了嘛？一嘎吃了过嘛？一嘎吃了过嘛？
呃，那个嘞，啊，从那一家来嘞，啊，我个是话不来，可能我这打这打，这打干，可能这打干，他那个朋友这打嘞，呃，这打干很多，啊，我个是啊，我个是，大家我个是了。
老哥了。
呃，那个嘞，这个家大嘞，这个啊，跑不掉嘞，啊，一个个吃比较大，那是，呃。
เออฮะ กำลังโหดน้ำอยู่อยู่แล้วละ โหดโหดน้ำมืออยู่ เออเขาหามจะที่แล้วว่าแล้วจะไปปลุกหลวงพ่อนะลูก เออเออกำลังโหดน้ำมือหลวงพ่ออยู่
啊，吃饭吃饭，哎，他打啥子？他打啥子？他这个打啥？
ไม่มีลูกกี่คน
Nawˬ ve moꞈ k'oˍ teˇ hkui a de.
ผู้ที่แจก แจกหัวหน้าหมู่บ้าน
อ่าเอาเว้นเลย อ่าจะขอได้คือแต่ขอเรียกเค อ่านามาฟุปีเล่าจะ อ่ามาจูลงเลยมาบายซื้อหาแล้ว
มาดิ
กันเลยข้าแซ่。